สวัสดีครับ ผมเผ็ดเอง <laughs> วันนี้เราก็มาอยู่กับการรีวิวอนิเมะฤดูใบไม้ร่วงปี 2022 ก็เป็นการรีวิวหลังจากที่ผมดูตอน 2 ตอนนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับว่าทุกการรีวิวเนี่ยคือความเห็นส่วนตัว โดยซีซั่นนี้ก็มีอนิเมะดีๆแบบเยอะเลย เยอะแบบเมื่อสมัยก่อนเลยประมาณเมื่อ 7-8 ปีที่แล้วที่มีพวกไททันภาคแรก Fairy Tail ยังฉายต่อเนื่องดันจิโคโคเซโอนิชิโจ และในที่สุดอนิเมะก็มาอยู่ยุครุ่งเรืองอีกครั้ง ก็เป็นเพราะสตรีมมิ่งแล้วก็มีการอุดหนุนลิขสิทธิ์กันด้วยแหละครับ เริ่มจากอนิเมะใหม่ไปอนิเมะภาคต่อนะครับ เอาละครับไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลย เริ่มมาที่เชนซอแมนเรื่องที่ใครๆก็ต่างพูดถึง ด้วยทุนสร้างและความตั้งใจอย่างมหาศาลพล็อตเรื่องที่แปลกแหวกแนว ยังไงผมก็ต้องพูดถึงนะครับ แนวเรื่อง ต่อสู้ เลือดสาด มีปีศาจ เรื่องย่อ เดนจิ ชายหนุ่มธรรมดาที่อาภัพยากจนเป็นหนี้เป็นสินทำทุกอย่างเพื่อใช้หนี้ ขายอวัยวะภายใน ขายดวงตา ขายอัณฑะขายลูกเดียว แต่หนี้ก็ยังไม่หมด จนเขาต้องมาทำงานฆ่าปีศาจตามสั่ง โดยเขาจะมีปีศาจคู่หูคู่ใจ โปจิตะ ต่อมาเมื่อเดนจิสู้ชีวิต แต่ชีวิตสู้กลับ เขาโดนหักหลังฆ่าทิ้ง ทั้งเพื่อนปีศาจและตัวเองโดนแยกส่วน ตายห่า แต่ต่อมาปาฏิหาริย์ก็ได้เกิดขึ้น ความรู้สึกหลังดู ก็เป็นเรื่องที่ผมคาดหวังสูงเลยนะครับ เพราะว่าเป็นทั้งกระแส ทั้งตัวมังงะขายดี และสิ่งที่ผมหวังก็เป็นไปตามนั้นครับ ตามเขาเรียกว่าอะไรนะ สมหวัง ในเรื่องโหดดิบเถื่อน แต่ก็เรียบง่ายสมเหตุสมผล เรื่องภาพก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับ เมื่อทีมงานได้รับเงินแบบมหาศาล บวกกับโปรดิวเซอร์เป็นแฟนมังงะเรื่องนี้อยู่แล้ว ผลออกมาก็บูม ดังระเบิด การต่อสู้พลิ้วไหว งานภาพละเอียดอย่างเสื้อของเดนจิเนี่ย แม่งทำยับทุกตอน แถมตาก็โอ้โห ฟรุ้งฟริ้ง แบบจะขยันไปไหน เรื่องเสียงพากย์ก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับ มีแต่นักพากย์ดังๆ ยกเว้นตัวเอกอย่างเดนจินะครับ เป็นนักพากย์หน้าใหม่ แต่ก็ไม่ต้องห่วงนะครับ ญี่ปุ่นเขาคัดมาอย่างดีอยู่แล้ว แบบแหมอนิเมะสุดยอดขนาดนี้เขาจะเอานักพากย์กากๆมาเหรอ ไม่ ดูอย่างถูกลิขสิทธิ์ได้ทาง Prime Video และ Bilibili โดย Bilibili จะฉายรอบเดียว 12 ตอนเลยนะครับ หลังจากที่การ์ตูนจบ เรื่องต่อมา Blue Lock การ์ตูนกีฬาที่เอาคำว่ามิตรภาพไปโยนทิ้ง แนวเรื่องกีฬาฟุตบอลที่ไม่เหนือมนุษย์ การฝึกรูปแบบใหม่ ผู้ชายเยอะ เรื่องย่อ เนื่องจากทีมฟุตบอลญี่ปุ่นไม่ได้ไปแชมป์โลกสักที เอโกะหนุ่มสุดเพี้ยนร่วมมือกับรัฐบาลญี่ปุ่น ผุดไอเดียโครงการฝึกพิเศษนักฟุตบอล จะเรียกว่าการฝึกก็ไม่ถูกต้อง ต้องเรียกว่า Battle Royale มากกว่า นำนักฟุตบอลเยาวชนกองหน้าทั้งหมด กองหน้าอย่างเดียว 300 คน มาแข่งขันให้เหลือแค่คนเดียว โดยยึดหลักว่าเก่งต้องมาก่อน ทีมเวิร์กอะไรนั่นเอาไว้ทีหลัง ด้วยกฎว่าคนตกรอบจะไม่ติดทีมชาติญี่ปุ่นตลอดชีวิต ความรู้สึกหลังดู ก็เป็นการ์ตูนกีฬาฟุตบอล1ใน 120 ล้านเรื่อง แต่เรื่องนี้มาแปลกครับ ตรงที่เน้นการแข่งขันกับเพื่อนร่วมทีมมากกว่า แบบว่าเห็นเพื่อนร่วมทีมเป็นศัตรูให้ผลักดันตัวเอง โดยตอนแรกๆก็จะมีดราม่านะครับบอกว่าการ์ตูนเรื่องเนี้ยสอนการเล่นฟุตบอลแบบผิดๆสอนแบบให้เล่นฟุตบอลเห็นแก่ตัว ไม่สมจริง โดยเมื่อผมดูไป 2-3 ตอนเขาก็จะบอกนะครับว่าเหตุผลที่ต้องทำอย่างนี้อย่างงู้นมันคืออะไร ส่วนจะรับได้หรือรับไม่ได้ก็อยู่ที่คนดูแล้วนะครับ ส่วนสำหรับผมน่ะเหรอ ผมที่ดู Prince of Tennis มาก็ไม่มีอะไรแปลกใจแล้วล่ะครับ ภาพเรื่องนี้ก็อยู่ในเกณฑ์โคตรดีโคตรสวยเลย โดยอนิเมะกีฬาเนี่ยมันมีการเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว ถ้าทำภาพเคลื่อนไหวห่วยๆหรือว่าใช้เทคนิคภาพนิ่งขยับนี่ดูแล้วอารมณ์มันจะไม่ได้อะแต่ว่าเรื่องนี้แบบเอาอยู่เลย ทีมงานตั้งใจทำอีกแล้ว เงินหนาอีกแล้ว นักพากย์ก็นักพากย์ดังๆมีชื่อเสียงทั้งนั้น แถมมี service คุณผู้หญิงด้วยนะครับ อย่างตอนที่3เนี่ยบาจิระมันอยู่ดีๆก็แก้ผ้าเดินไปเดินมา เห็นตูดเองจะแก้ผ้าไปทำไม อ๋อ service นี่กูเห็นอะไร กูเห็นตูดใช่ไหม ดูอย่างถูกลิขสิทธิ์ได้ทาง Netflix iQIYI Bilibili เรื่องต่อมาอากิบาระเมดโดเซนโซหรืออากิบาระ Maid War หรือชื่อไทยก็คือสงคราม maid อากิบาระ แนวเรื่อง maid น่ารักใสๆยากุซ่าปืนเลือดความรุนแรงและ bad joke เรื่องย่อนาโกมิสาวน้อยใสๆที่อยากทำงานใน maid คาเฟ่เธอสมัครเข้ามาทำงานพร้อมกับคุณป้า เจ๊วัย35คุณพี่สาวแล้วกัน การทำงานก็เป็นไปตามปกติจนกระทั่งเจ้าของร้านฝากข้อความถึงร้าน maid คู่แข่งเมื่อไปถึงก็พบสถานการณ์ที่น่าอึดอัด maid รวมตัวกันอย่างกับมาเฟียแต่นาโกมิและรันโกะก็ยื่นจดหมายให้ตามคำสั่งโดยจดหมายเขียนว่า
ไปตายใส่แม่เยอะ
ด้วยสถานการณ์นั้นเมดสาวรันโกะไม่รอช้า
หยิบ.357ยิงกระบาลคู่แข่งตายหาทันทีและสงครามดวลปืนมีดระเบิดก็ได้เกิดขึ้น
ความรู้สึกหลังดู
นี่มันเดี๋ยวเนี่ย Maid War Maid War จริงๆด้วยนี่เล่นยิงหัวกระบาลเป็นรูตั้งแต่ตอนแรกหัวเป็นรูเลือดสาดกระจายระเบิดตูมตามอย่างกับสงคราม
ตอนต่อมาก็เล่นพนันขายอวัยวะจับตัวไปเป็นทาส What the heck แต่ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับว่าภาพอนิเมะกลับลื่นไหลการเคลื่อนไหวที่ดูดีการต่อยกันอย่างมีน้ำหนักในชุด maid แสนน่ารัก ดูอย่างถูกลิขสิทธิ์ได้ทาง Bilibili เรื่องต่อมาเทนเซชิตะระเคนดิชิตะหรือชื่อไทยซวยเหลือเกินเกิดใหม่กลายเป็นดาบ แนวเรื่องเกิดใหม่ต่างโลกพระเอกเทพแต่มีข้อจำกัด เรื่องย่อเรื่องของพระเอกคนธรรมดาธรรมดากากๆที่เกิดใหม่กลายเป็นดาบสุดเทพ โดยดาบนี้สามารถเคลื่อนไหวพูดเองได้และเป็นดาบเทพจนกระทั่งเขาเจอข้อจำกัดบางอย่าง และเขาก็มีสาวน้อยอายุ12ปีเผ่าแมวดำที่ถูกดูถูกเหยียดหยามเป็นทาสมาพบและก็ช่วยเหลือพระเอกโดยสาวน้อยเผ่าแมวดำมีชื่อว่าฟรานฟรานเป็นสาวน้อยน่ารักเขาอยากแข็งแกร่งขึ้นโดยมีพระเอกเป็นอาจารย์ พวกเขาทั้งสองคนได้ออกเดินทางร่วมกันประจนภัยไปด้วยกันถึงพระเอกจะเทพแต่น้องฟรานก็ไม่ได้เทพตามทำให้เรื่องนี้เป็นการประจนภัยแบบค่อยๆเติบโตและพระเอกรักฟานเหมือนลูกหลานไม่ใช่รักแบบชู้สาวเชิงชู้สาวสบายใจแน่นอนครับ ความรู้สึกหลังดูก็เป็นเรื่องที่ดูได้เพลินๆเลยนะครับภาพเคลื่อนไหวก็ดูดีใช้ได้เนื้อเรื่องก็ดูธรรมดาธรรมดาตามสูตรเปลี่ยนแค่ตัวพระเอกกลายเป็นดาบเท่านั้นเอง แต่ก็เป็นเรื่องที่ผมดูต่อนะครับเพราะว่าน้องฟานน่ารักกับพระเอกที่เหมือนผู้ปกครองเคมีตัวละครมันเข้ากันดีนะครับแค่อยู่ด้วยกันก็สนุกแล้ว ดูอย่างถูกลิขสิทธิ์ได้ทางบิลิบิลิ เรื่องต่อมาชีวิตไม่ต้องเด่นขอแค่เป็นเทพเงา แนวเรื่องต่างโลกพระเอกเทพโหดฮาเลม เรื่องย่อพระเอกจูนิเบียวอยากเป็นฮีโร่ในเงามืดเขาอยากเป็นแบทแมนเขาฝึกฝนร่างกายตัวเองฝึกศิลปะการต่อสู้ทุกแขนงเพื่อการนี้แต่ก็ยังไม่พอสำหรับพระเอกพระเอกเริ่มบ้าแบบว่าทำไมกูไม่มีพลังพิเศษทำไมกูไม่มีพลังพิเศษทำไมกูต่อยนิวเคลียร์ไม่ได้วะพระเอกเอาหัวมงก้อนหินมงไปเรื่อยๆมงไปมงมาพระเอกก็เอาหัวไปมงกับรถบรรทุกเกิดใหม่ต่างโลกพลังเทพ เขาเกิดใหม่โดยมีชื่อว่าซิดคาเกโนเขาได้พลังเทพตามที่หวังแต่ก็ไม่เลิกจูนิเบียวอยู่ดีเขาอยากเป็นฮีโร่ในเงามืด ชีวิตประจำวันเขาใช้ชีวิตอย่างตัวประกอบเขาพยายามทำตัวไม่ให้เด่นแต่แน่นอนครับว่าเรื่องอย่างนี้มันทำไม่ได้หรอก ความรู้สึกหลังดูก็เป็นต่างโลกพระเอกเทพตามสูตรนะครับแต่เรื่องนี้ผมชอบตรงที่ก่อนที่พระเอกจะไปต่างโลกเนี่ยตัวพระเอกมันพยายามมาเหมือนกันนะครับไม่ใช่งอมืองอเท้าแล้วก็เกิดไปเทพเลย และพระเอกเรื่องนี้มันชอบทำตัวบ้าๆบอๆดี ดูอย่างถูกลิขสิทธิ์ได้ทางบิลิบิลิ เรื่องต่อมา Tamer ถูกทิ้งกับเด็กหญิงหูแมวสุดแกร่ง แนวเรื่อง โลกแฟนตาซีโดนไล่ออกจากปาร์ตี้ ฮาเลม เรื่องย่อเรน Tamer นักคุมสัตว์ที่ถูกไล่ออกจากปาร์ตี้ผู้กล้าเพราะกากเกินไปเรนก็ออกมาเป็นนักผจญภัยแสนธรรมดาธรรมดา จนเขาได้ไปพบกับเผ่าหายากสุดแข็งแกร่งเผ่าทูตแมวชื่อว่าคานาเดะ ด้วยความประทับใจแรกพบกันคุยกันถูกคอคานาเดะจึงขอตัวเป็นข้ารับใช้และทั้งสองก็ผจญภัยไปด้วยกันโดยทิ้งให้เหล่าปาร์ตี้ผู้กล้างองแงว่าเรนไม่อยู่ทำไมเดินทางลำบากจังเลย ความรู้สึกหลังดู ก็ตามสูตรเรื่องออกจากปาร์ตี้ผู้กล้าเลยนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วน่ะพระเอกอะจำเป็นต่อปาร์ตี้นะไอ้พวกผู้กล้าปากดีปัญญาอ่อนกากหนูไม่รู้ความจริงเรื่องนี้จริงๆแล้วพระเอกเทพพร้อมเดินทางไปกับสาวสวย ก็ตามนั้นแหละครับภาพอนิเมะก็เฉยๆฉากต่อสู้ก็ไม่ค่อยดี ดูอย่างถูกลิขสิทธิ์ได้ทางมิวไทยแลนด์และบิลิบิลิ เรื่องต่อมา ผมเอาแต่ up skill ทำฟาร์มแต่ไม่รู้ทำไมผมถึงได้แข็งแกร่งขึ้นมาซะงั้น แนวเรื่องโลกแฟนตาซีพระเอกเก่ง เรื่องย่อพระเอกเอาเวนอาชีพเกษตรกรเวลตันที่ชีวิตนี้ทุ่มเทให้กับเกษตรกรรมอยู่มาวันหนึ่งเจอผู้คนเดือดร้อนเพราะมังกรมาโจมตีด้วยความใจดีของพระเอกจึงขว้างแครอทใส่มังกรบูมตายห่า จากนั้นก็เกิดเหตุการณ์บางอย่างทำให้เขาไปช่วยเจ้าหญิงประจำเมืองและก็จับพลัดจับผลูมาเป็นนักผจญภัย ความรู้สึกหลังดู นอกจากภาพจะห่วยต่อสู้ก็เฉยมากๆเนื้อเรื่องก็อะไรก็ไม่รู้คือจะบอกว่าพระเอกชอบทำการเกษตรเนี่ยมันก็มีหลายวิธีนะครับไม่ใช่แบบให้พระเอกมันแหกปากบอกว่าผมชอบทำการเกษตรผมเป็นเกษตรกรผมอยากปลูกผักผมอยากปลูกผักผมไม่สนใจอะไรผมชอบปลูกผักปลูกผักโว้ยปลูกผักจริงพูดอยู่นั่นแหละทุก5 นาทีกูรู้แล้วโว้ยและพระเอกก็คือเขาให้ทำอะไรก็ไปทำหมดเลยไม่มีอะไรให้ดึงดูดใจเลยสักนิดหนึ่งอ้อองค์หญิงสวยครับ ดูอย่างถูกลิขสิทธิ์ได้ทาง AS และ Bilibili ต่อไปเป็นภาคต่อของอนิเมะนะครับโดยซีซั่นนี้เนี่ยก็มีอนิเมะภาคต่อแบบโอ้โหโคตรดีโคตรเยอะเลยแต่ละเรื่องนี่เดือดๆทั้งนั้น เริ่มมาที่ My Hero ซีซั่นที่ 6 จากการที่พระเอกและเหล่าร้ายฟาร์มมา 5 ซีซั่นในที่สุดมันก็จะได้ต่อยกันสักที โดยไม่ใช่แค่พวกพระเอกนะครับฮีโร่ทั้งประเทศมาสู้กับวายร้ายทั้งประเทศโคตรมันแน่นอน ดูอย่างถูกลิขสิทธิ์ได้ทาง True ID Netflix Prime Video iQIYI และ Bilibili เรื่องต่อมา Mob Psycho ซีซั่นที่ 3 หลังจากที่ล้ม last boss อย่างซูซูกิไปได้ก็ถึงเวลาที่เริ่มต้นชีวิตที่แสนสุดของม็อบสักที แต่ดูเหมือนว่ามันจะไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ ดูอย่างถูกลิขสิทธิ์ได้ทาง True ID Netflix Prime Video iQIYI และ Bilibili เรื่องต่อมา อิรุมะคุงซีซั่นที่ 3 หลังจากจบอีเวนต์ใหญ่อย่างสวนสนุกวอเตอร์พาร์คก็ถึงเทศกาลเก็บเกี่ยวอีเวนต์ประจำโรงเรียนพอดีอาจารย์เคโก้บอกทุกคนว่าต้องเพิ่ม rank ไปถึง rank ดาเลสให้ได้พร้อมกับอาจารย์ฝึก พิเศษเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งของนักเรียน รายบุคคลเลย ดูอย่างถูกลิขสิทธิ์ได้ทาง มิวไทยแลนด์และ Bilibili เรื่องต่อมา Spy X Family ตอนต่อของครอบครัวฟอร์เจอร์ที่คราวนี้เป็นบทของน้องหมาบอนคุงมาดูกันสิครับว่าหมาน้อยบอนคุงกับอาเนียจะเข้ากันได้ดีแค่ไหน ดูอย่างถูกลิขสิทธิ์ได้ทาง True ID Pop Netflix iQIYI Bilibili เรื่องต่อมา การกลับมาของเสาหลักจัมบีชเทพมรณะ หลังจากที่ห่างหายไปยาวนานกว่า 10 ปีในที่สุดอนิเมะบีชภาคจบก็มาสักทีกับการต่อสู้สุดอลังการเวอร์วังการต่อสู้กับเหล่าควินซี่ถึงแม้ว่าบทตอนสู้ในมังงะมันจะแบบ ห้วนๆไปหน่อยแล้วกัน ภาพเคลื่อนไหวในอนิเมะเนี่ยก็อาจจะทำให้มันสนุกขึ้นนะครับมั้งนะเตรียมพบกับอิจิโกะขึ้นลงบันได100 ตอนได้แล้ววันนี้ ดูอย่างถูกลิขสิทธิ์ได้ทาง True ID Prime Video iQIYI และ Bilibili เรื่องสุดท้ายฟูเมสึโนะอานาทาเอะ เรื่องราวการเดินทางตามหาความหมายของชีวิต ของสิ่งหนึ่งที่ภายหลังมีชื่อว่าฟูชิ มาดูกันนะครับว่าคราวนี้เขาจะเรียนรู้เกี่ยวกับมนุษย์ในเรื่องใดบ้าง ดูอย่างถูกลิขสิทธิ์ได้ทาง Bilibili